วันนาไอ้วันนี้ครับชาวนา วิธีเก็บข้าวครับ เก็บพับเก็บเอาไว้ครับพรุ่งนี้เช้าก็จะกางใหม่ จะเป็นการเก็บอย่างนี้ครับให้ให้ตอนกลางคืนน่ะรถเขาจะได้วิ่งวิ่งแบบสบายครับแล้วก็จะได้เป็น เอ่อคลายคลายไอ ไอที่เก็บสะสมอยู่ในคอนกรีตนะครับ ก็ เก็บพับให้เรียบร้อยครับแล้วก็ ตรงไหน เอาข้าวเอาข้าวให้เต็ม หนึ่งข้าวให้เต็ม ถึงถึงนั่นยังรอก่อนแป๊บหนึ่ง ปิด ไปฝั่งนี้ ปิดเรียบร้อยอ่ะมามามาครับวิธีเก็บ เก็บเก็บข้างหนึ่งแล้วครับ ข้างหนึ่ง เมฆฝนก็จะมาแล้ว ฟ้าร้องครึมครึม ฝนก็กำลังจะมา ที่เก็บก็อยู่ประมาณนี้ฮะ เด็กก็มา ช่วยเก็บให้เด็กมาช่วยเก็บ เมฆฝนมาอันนี้ฝั่งที่ตะวันตกฝั่งที่ตะวันออก ลมมาเต็มที่ครับ แล้วก็ฟ้าร้องหึมๆเลยครับชาวนาก็ต้องเก็บอย่างเงี้ย วิธีชาวนาอยู่ประมาณนี้ฮะ เก็บฮะต้องเก็บแหละ มืดครึ้มมาเลยครับ ฟ้าแบบโหดมากครับ อืม
ออกไป
แล้วคลี่คลี่ออกก่อน ผู้คลี่ออกก่อนนะครับเออ นี่จะสอนเนาะชาวนาจะสอนลูก คลี่ออกก่อนเลยผู้คลี่ออกก่อน คลี่ออกก่อนเลย เนี่ยเขาจะคลี่อย่างเงี้ยฮะ เอามาปิดเสร็จแล้วก็คลี่ อ่าคลี่ออกก่อนนะครับคลี่ออกก่อนแล้วก็ดึงดึงฝั่งนี้ก่อนดึงดึงฝั่งนี้ หลบ
ดึงไม่ได้
<laughs>
ดึงแล้วมันจะขาด
ดึงดึงดึง ดึงไม่ขาดดึงดึง ดึงดึงนิดหน่อยเพราะว่าไอ้
เนี่ย
ผ้าเราก็ดึงดึงเบาๆหน่อยครับดึงเบาๆหน่อยแล้วก็ปิดอย่างนี้ดึงดึงไปดึงไปเรื่อยๆครับ
แต่ถ้าใช้งานไปเรื่อยๆ
ไงจะลำเนี่ย ดึงเบาๆดึงเบาๆ
เตือนทวนของเตยาย
ครับ อันเนี้ย อ่าสายยาคูก็มาส่งครับไป ลักไอ เก็บไปเรื่อยๆครับอยู่อยู่ตรงกลางเนี่ยประมาณนี้เออครับเนี่ยอยู่ประมาณมาลงไปได้ผู้ช่วยช่วยผู้ก่อนนะครับ
จะรับเด็กมาแล้ว
ได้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 เดี๋ยวรอก่อน ดูยายเปิดปิดยังไงเด้อไม่ดูเด้อยาย
เปิดหมูเยอะ โจโจเคลียร์หมูนะ
เฮ้ยยิงกระเบิดร้อนนะ นะการเปิดปิดอย่างเงี้ยครับ ปิดก่อน เมฆฝนนะฝนกำลังจะมาแล้ว เราก็ ชาวนาก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ การปิด แต่ฝนไม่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 เกิน ไม่เกินสิบนาทีฝนจะมา ดูไปเพราะว่าเสียงฝนมาแล้ว นะฮะ
ที่โรงงานมั้งค่ะ
เสร็จไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกไว้
ไอ้ภูมิมันบอกไม่อยากกินแล้วนะ
เดี๋ยวเราเก็บรอบเดียวเลย
อยากกินก็ไปเอาตังค์มา
คือคืองั้นเคลียร์เคลียร์ออกก่อนเคลียร์ออกก่อน มังกรเคลียร์ออกก่อน
ถูกไหม
เคลียร์ออกก่อนแล้ว เคลียร์ออกก่อน ที่ยายเก็บไว้ครับ อืม เคลียร์ก่อนแล้วก็ดึงดึงมิดมิดไปมิดลำ มาทำไมไม่ไม่จะเป็นน้องทำไมถาม แต่กล็อกเลย รีบออกมาก่อน รีบออกแล้วปิดปิดฝั่งโน้นก่อน ฝั่งโน้นก่อน
ปีไรก็ดึงตรงนั้นดิ
ดึงดึงดึง
ถอดแล้วก็ดึงตึงอ่ะ
ถือว่าปิด ถือว่าปิด เอ่อโดยเราทำยังไงก็ได้ให้อยู่อยู่ตรงกลางแล้วเรามาพับพับพับมาอีกพับอีก พับอีกอีกอีกรอบนึงไอ้อยู่ตรงกลางอ่ะลูก นี่ เราไม่เป็นไรครับอ่ะแล้วดึงฝั่งนี้
อืมก็มันไม่รู้เรื่อง
ดึงฝั่งนี้ไม่ไม่ของยายยายก็ปิดแล้วจะไปไม่ได้
แต่มันไม่สวยหรอก
แต่พอจะแพน มันไม่สวย เออก็ปิดได้สวยวะ พอจะแพนไปแล้ว ครับ อยู่วันนี้